สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องครอบครัวหรรษากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ่นก็จะมาระบายสีการ์ตูนโดเรมอนนะคะ เป็นการ์ตูนโดเรมอนแล้วก็มีตัวเนี้ยค่ะ แต่พี่ปิ่นไม่รู้ว่าตัวอะไรสี พี่ก็ไม่ใช่แฟนการ์ตูนโดเรมอนมากเท่าไหร่นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาระบายสีโดเรมอนนะคะ ที่ป้าเดือนส่งมาให้ มันจะมีสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราไปติด แล้วก็ให้ไปเทียบแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาสติกเกอร์มาแบบ เอาสติกเกอร์มาติด แล้วก็ ลอกเลียน สีได้เลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่สติกเกอร์ส่วนนี้ตัวนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ่นก็จะมาระบาย เดี๋ยวหาก่อน ระบายอันนี้ก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาสติกเกอร์กันเลย เห็นไหมคะทุกคน นี่ไง ขอโทษนะคะที่ไม่ได้มาทำคลิปอย่างยาวนานเลย นะคะสีของเรา เราจะเริ่มด้วยการจากสีแดงก่อนเลยค่ะ สีแดงนะคะต้องระบายปลอกคอ ลิ้นแล้วก็จมูกนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้ามเลยค่ะ โอเคนะคะ เราก็ระบายอันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะระบายในส่วนของกระดิ่งนะคะ กระดิ่ง สีเหลืองนะคะทุกคน โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะระบายของส่วนหัวกับส่วนตัวนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะถ่ายให้ดูตอนที่ระบายเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็ระบายโดเรมอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าสีเนี้ยนะคะ เป็นสีน้ำเงินไม่ค่อยเข้มแบบตามเมจิกนะคะ ก็เลยจะออกฟ้าๆอ่อนๆหน่อย แต่ว่าที่เอาสีน้ำเงินเข้มแล้วนะคะ ทาดาสวยไหม โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ปิ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องครอบครัวหรรษา ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ